Cold Steel Talwar สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวมีดกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คราวนี้เป็นของตัวแบรนด์ ยอดนิยมอย่าง Cold Steel นะครับ รุ่น Cold Steel Talwar นะครับ ก็เคยเกริ่นถึงมีด Cold Steel ไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็เป็นแบรนด์มีดที่เน้น มีด ใช้งานหนักนะครับ ระบบล็อกแข็งแรงนะครับ ก็ Cold Steel ก็เคลมว่าล็อก triad lock ของเขาเนี่ยแข็งแรงที่สุดในโลกนะครับ ในช่วงในในอดีตนะครับ ปัจจุบันนี้ ไม่ไม่ไม่ได้เน้นตรงนี้เป็นจุดขายเท่าไหร่ เพราะมีการเปลี่ยน เจ้าของไปแล้วนะครับ คุณลินทอมสันก็ขายหุ้นออกไปแล้วนะครับ อันนี้เนี่ย มาพูดถึงตัวรุ่น Talwar กันบ้างนะครับ Cold Steel Talwar เนี่ยเป็นมีดรุ่นที่ออกแบบใน สมัยที่เป็น Cold Steel แบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือ Cold Steel เนี่ยเราจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยมีดหลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเน้น มีดตลาดมากขึ้นนะครับ มีดที่ไม่ได้เน้น บึกบึน ด้ามใหญ่ๆ หนาๆนะครับ ใบหนาๆถึกๆนะครับ ในในปัจจุบันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่ว่ารุ่นแรกๆ รุ่นเก่าๆที่ขายดีเขาก็ยังอยู่ใน line up การผลิตยังผลิต production ขายอยู่นะครับ Talwar ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ตัว Cold Steel Talwar เนี่ย ชื่อรุ่นเนี่ย มันก็มาออกแบบมาจากชื่อรุ่นของมันเลยคือ Talwar Talwar เนี่ยเป็น ที่ผมไปดูข้อมูลมาเนี่ยมันเป็นดาบ อินเดียนะครับ ซึ่งมันเป็นดาบยาวๆโค้งๆนะครับ ก็ทรงก็คล้ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นดาบอินเดียที่ได้รับอิทธิพลมาจากพวกเปอร์เซียนะครับ ก็คือมีมีการเอาดาบของพวกเปอร์เซียมา มา ดัดแปลงเป็นแบบของอินเดียนะครับ มีดตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า ออกแบบเริ่มผลิตเปิดตัวในปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็ ขายได้ค่อนข้างดีในบางกลุ่มนะครับ แล้วก็มีการหยุดผลิตไปตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอ Cold Steel มีการเปลี่ยนเจ้าของเนี่ยเขาก็เอากลับมาทำใหม่โดยที่เปลี่ยนวัสดุ ให้มันพรีเมียมขึ้นนะครับ ของเดิมเนี่ย รุ่นแรกๆเนี่ยจะเป็น เอ่อ เอ ยู เอส แปด เอ นะครับ ซึ่งมันเป็นเหล็กคู่บุญของ Cold Steel ในในช่วงที่มันสร้างชื่อนะครับ แต่ว่าคุณภาพเหล็ก เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ เป็นเหล็กที่จริงๆก็อยู่ในเกรดล่างๆด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าด้วย Cold Steel ก็มีเทคโนโลยีที่อบชุบได้ดีนะครับ ก็ทำให้เหล็กมันก็พอมันออกมาก็ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็เขาก็มีเปลี่ยนเป็นเหล็กของบริษัท Carpenter นะครับ เป็น ซี ที เอส เอ็กซ์ เอส พี นะครับ ตอนนั้นก็จะมี รุ่นนี้ก็จะมี ด้ามหลายๆสีด้วยนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยก็มาปรับเป็น เหล็ก พรีเมียมของเขานะครับคือ เอส สามสิบห้า วี เอ็น นะครับ Cold Steel ที่รุ่นที่จะ เน้นขายในราคาสูง ก็จะใช้เหล็กตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหล็กที่อยู่ในเกรดบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนด้าม จี สิบ จากเดิมเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ย จี สิบ จะมีความหนาแล้วก็สากมากกว่านี้นะครับเขาก็ทำให้มันดู หยาบน้อยลงนะครับดูให้มัน smooth ขึ้นนะครับก็ feeling ดีนะครับน้ำหนัก น้ำหนักก็พอๆเดิมเบาลงนิดหน่อยนะครับ ตัว Talwar เนี่ยเขาจะมีรุ่นที่ขายดีจะเป็นรุ่นที่มันใหญ่เลยนะครับคือเขาออกแบบมาจากดาบนะครับดังนั้นเนี่ย ก็จะเป็นรุ่นที่มันมีความยาวนะครับเป็นเทาเป็น Talwar นะครับที่มีความยาวเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยยาวประมาณใบยาวสี่นิ้วนะครับ ขนาดนะครับเมื่อเก็บพับเก็บเนี่ยอยู่ประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยสามสิบเก้ามิลลิเมตรก็คือประมาณสิบสี่เซนสิบสามเซนปลายๆนะครับใบมีดเนี่ยยาวประมาณ หนึ่งร้อยมิลนะครับก็คือสิบเซนนะครับก็ค่อนข้างยาว นะครับพอกาวมาก็ประมาณสองร้อย สามสิบกว่ามิลก็คือประมาณยี่สิบสามเซนนะครับเป็นมีดที่ ตามสไตล์ Cold Steel ในยุคยุคดั้งเดิมนะครับยุคก่อนก็คือเน้น เต็มมือนะครับแล้วก็ยาวใช้ เป็นอาวุธได้นะครับใช้เป็นอาวุธใช้ใช้งานหนักได้นะครับใช้สับใช้ฟัน โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่อง เอ่อความแข็งแรงนะครับเพราะล็อกเป็น triad lock นะครับ ซึ่งก็เป็น จุดที่ Cold Steel เขาขายมาหลายหลายปีนะครับตั้งแต่เริ่ม สร้างชื่อนะครับ ตัว Cold Steel ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เขาออกมาในช่วงเริ่มแรกเนี่ยผมก็ หาอยู่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย ไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็พอเป็น ซี เอส เอ็กซ์ เอส พี เนี่ยก็หาซื้อยากนะครับพยายามหาซื้ออยู่ก็ซื้อไม่ได้นะฮะสุดท้ายก็หายไปนะครับก็พยายามหามือสองก็ ก็มีคนปล่อยบ้างแต่ว่าบางทีราคาสูงไปหน่อยนะครับแล้วก็ตัวรุ่นแรกๆเนี่ยมันเป็นเหล็ก เอ ยู เอส แปด ซึ่ง มันไม่ค่อยทนสนิมเท่าไหร่นะครับผมก็เลย ไม่ได้ซื้อนะครับสุดท้ายพอเขามีการ เอ่อออกตัวกลับมาทำใหม่นะครับแล้วก็ใช้เหล็กพรีเมียมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวด้ามให้มันดูดีขึ้นผมก็จัดมานะครับแล้วก็เป็นมีดที่ชอบมากนะครับคือมันเป็นมีดที่ เรียกได้ว่าใช้งานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆนะครับคือรูปทรงมันดูคุกคามไปหน่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะมันเป็นมีดแบบ คือต้องบอกว่า มันเป็นดาบอะครับมันทำออกมาออกแบบด้วยการใช้ดาบเป็นเบสนะครับดังนั้นเนี่ย รูปทรงเขาเนี่ยเขาจะเอาไว้ฟันเอาไว้สับได้ดีนะครับไว้ทำอาหารได้ด้วยนะฮะถ้าคนที่ได้ดู Salt Bae นะครับที่เขา เขาเป็นคนทำสเต็กนะครับโรยเกลือที่มีชื่อเสียงในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็จะใช้มีดที่เอาไว้สับสเต็กทรงคล้ายๆอย่างนี้เลยเป็นคล้ายๆ Talwar นะครับ เอาไว้สับสเต็กได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ใช้งานครอบคลุมนะครับแล้วก็ จุดเด่นของ Cold Steel อย่างหนึ่งคือผมค่อนข้างชอบด้ามจับของเขานะครับ คือบางคนก็อาจจะเป็นมองเป็นจุดจุดด้อยนะครับเขาจะมีการทำเว้าสำหรับนิ้ว แล้วก็ค่อนข้างดีคือมีดของเขาเนี่ยมักจะทำออกมาได้ใหญ่ เทอะทะนะครับ เวลาพกพาก็จะใหญ่ แต่ว่า เวลาจับถือจริงๆแล้วเนี่ย มันจะจับกระชับมือ เพราะว่าเขาจะทำด้ามให้มันเว้า จับได้ดีนะครับ นะฮะแล้วก็วัสดุตัวนี้ก็เป็น จี สิบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตัวที่เป็น เป็นเอ่อเป็นน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นตัว lock back นะครับ แล้วก็มีมี pin ตรงนี้ ซึ่งพอมันรวมกันก็จะเป็นเรียกว่า triad lock นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่ Cold Steel มักจะเอามาใส่ในรุ่นมีดหลายๆตัวนะครับ เป็นลักษณะเป็นคล้ายๆทำเออเป็นตัว stud ที่ดันเปิด แต่ว่ามันเอาไว้เกี่ยวกับกระเป๋า เปิดได้คล้ายๆกับ Wave ของ Emerson นะครับก็เป็นจุดเด่นของมีด Cold Steel นะครับ ส่วนรุ่น Tavor เนี่ย เราจะเห็นว่าสันมีดนะครับเขามีการเจียให้บางลงด้วยนะครับ บางลงนะครับ แล้วมีมาหนาตรงปลายนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเจียเป็นเอ่อเอ่อบางลงมาตรงนี้นะครับสองฝั่งนะครับ เป็นลักษณะเป็น slicer ลงมานะครับ แล้วก็มาทำคมตรงนี้นะครับ ซึ่งมันกลายเป็นว่ามันเป็นมีดที่ เวลาใช้ในการสับในการเฉือนเนี่ยมันทำได้ดีมาก เพราะว่ามันบางตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังแข็งแรงมากนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งาน ได้หลากหลายเลยนะครับ แต่ว่าการพกพาก็จะถือว่าค่อนข้างที่จะดูคุกคาม อันนี้ขนาดเป็นตัวไซส์เล็กแล้วนะครับ ของ Tavor นะครับ ส่วน Pocket Clip ตัวนี้ผมไป สั่งซื้อมานะครับ มาเปลี่ยนเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไว้ในคลิปก่อนๆผมมักจะชอบมีดที่เป็น พกพาแล้วเป็น Deep Carry นะครับ ซึ่งไอตัวนี้ก็เป็นคลิป ทรงเดียวกับมีด Cold Steel Voyager นะครับ ก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกล่องของเขานะครับ เป็นกล่องรุ่นใหม่นะครับ โลโก้ใหม่นะครับ Cold Steel Tavor นะครับ ในกล่องก็จะให้ คลิปมานะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ ถ้ามันใช้ร่วมกันได้สองฝั่งก็จะให้มันก็จะไม่ได้ให้มา แต่ว่าถ้าเขา ใช้คนละฝั่งไม่เหมือนกันเขาจะให้มานะครับ อย่างนี้ก็ให้ คลิปมานะครับ แล้วก็จะมี ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีอีกอันหนึ่งมีอันเดิมด้วยนะครับ ที่ให้มานะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเก็บ ไว้ไหน น่าจะเก็บรวมไว้กับ ซองที่ซื้อตัวนี้มานะครับ ก็ให้คลิปมาค่อนข้างดีนะครับ คุณภาพดีนะครับ แล้วก็ Cold Steel ก็เป็นแบรนด์ที่ ไว้ใจได้นะครับ คุณภาพโรงงาน ดีนะครับ ผมซื้อมีด Cold Steel มาหลายรุ่นนะครับ ผมมี สี่ห้ารุ่นนะครับ ซื้อมามีขายไปแล้วหลายรุ่นนะครับ ไม่เคยเจอ defect เลยนะครับ ซื้อมีด Cold Steel มา แล้วก็เป็นมีดที่เขาผลิตที่ไต้หวันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวราคาเนี่ยจะไม่ได้สูงเท่ากับมีด แบรนด์อเมริกันที่ผลิตในอเมริกานะครับ แต่คุณภาพดีนะครับ นะก็อันนี้ก็มาให้ดูรีวิวนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ดีนะครับ แล้วก็ผมชอบมากนะครับ เป็นมีดที่เอาไว้ใช้ป้องกันตัวได้ดีแน่ๆนะครับ คือถ้าเรา สถานการณ์ที่เราอาจจะต้องใช้มีดที่มันเน้นใช้งานหนักๆ หรือว่าเอาไว้ป้องกันตัวหนักๆได้นะครับ เอาไว้ฟันไว้ สับไม้นะครับ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นไซส์เล็กแต่ว่าคุณจะเห็นว่าจับ ถือได้ดีมากๆนะครับ เต็มมือมากๆนะครับ มี มีลักษณะเป็นโค้ง เว้าตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นสรีระตรงนี้พอดีนะครับ โค้งมันก็จะ เจอกับสันมือตรงนี้นะครับทำให้เวลาเราถือมีดเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ว่าเรา จับประมาณนี้แล้วมีดมันมันตรงออกมาข้างหน้านะครับ ก็คือเราไม่ต้องฝืนมือมากนักนะครับ มันทำให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็ จับถนัดมือจับแล้วนุ่มมือด้วยนะครับ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ที่เป็น จี สิบ ที่เขาปรับให้มันสากน้อยลงนะครับ นะครับอันนี้ก็มารีวิวอัปเดตประมาณนี้นะครับสำหรับตัว มีด Cold Steel Talwar นะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ